ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เรามาแลเขาเปรียบวัวเคียงวัวกันนะครับที่สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมครับ จะมีวัวมากแล้วนะครับตอนนี้ครับเริ่มทำการเปรียบเริ่มทำการเคียงแล้ว ครับ มากันไล่ทีไล่แห้ง ครับขณะนี้ท่านอยู่กับบรรยากาศการเปรียบวัวนะครับเปรียบวัวของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมครับ ในการชนวัวแต่ละรอบเดือนนะครับก็ต้องนำวัวมาเปรียบล่วงหน้าครับประมาณ4 สัปดาห์4 อาทิตย์นะครับ ก่อนทำการชน ครับวัวที่มารอการเปรียบนะครับ ลำไว้ อย่างดี ไม่ให้หลุดจะหลุดก็มีปัญหา เราก็มารวมสังเกตการเปรียบวัวของสนามกีฬาชนโค ทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ โดย ธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ว่า ชนใหญ่ชนราคานะครับเขาจะเปรียบกันในสังเวียนชนนะครับ ครับขณะนี้ท่านอยู่กับบรรยากาศการเปรียบวัวของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ
น้องตัวใหญ่ดีเพิ่งมาข้างในบอลเลยครับข้างในบอลเลยนะครับ
ครับอีกคู่นึงนะครับที่กำลังแล่แล่หน้าแล่ตากันอยู่นะครับติดหรือไม่ติดสักเดียวรู้แล้วครับ
แม่กูได้ลงกันพิจารณากันเลย
ครับเราอยู่กับบรรยากาศการเปรียบวัวกับเปรียบวัวของสนาม ทุ่งโพธิ์สเตเดียมครับ
ลงวิน หมายความส่งเสริมในด้านวัวชนครับเรื่องเราเข้าเยาวชนการยัดมาเร็ว นะครับปอที่ชนะ
ครับอยู่ระหว่างกันเปรียบนะครับขณะนี้ครับ สูงต่ำ ดำก้าวยาวสั้นกับ ไฟชนได้ผมเอามาพิจารณากันเลย ครับจะติดหรือไม่ติดนักเดียวรู้นะครับ มีคำตอบกับมีคำตอบ แยกย้ายกันนะครับคนนี้ ไม่ติดนะครับไม่ติด
พ่อมาเผินถูกตัวผมปื้อไปเลย
ติดหรือไม่ติดสักเดียวรู้นะครับคุณนี้ วัวชนราคานะครับคุณนี้ ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะครับ
น้ำหนักกันไปกันเลยบอกว่าพอนี้หน่วยจน
นายสนามนะครับน้องโอ๊ตครับคุณนกรพรหมเพชรครับ
กับวิ่งกันเลย
ใส่หมวก
เบรกเข้าเนี่ย
กำนันเทงนะครับ
ไปกันบ้านหน้าเลยแกมันลูกตีซึ่งโอจะตีมาจนช่วงมันรอบน้อยแล้ว เสียงหัวมันก็เบียดเบียดเราไม่ใช่ว่า เขาเล่นกันมาที่สามจ้ามตรงอ่ะ
กำลังจะตกลงกันแล้วนะครับกูนี้ เขียนสัญญานะครับกูนี้ตกลงเขียนสัญญา
นะครับเป็นหน้ากันได้ดีนะครับ
ดีนะครับกูนี้ตกลงติดแล้วครับสรุปนะครับ
ทุกคนนะครับ
ลังข้าวของช้างทรายนะครับแล้วก็
เส้นแหลกได้เลยครับ
ไฮยีน่าจากบ้านนาเดิมนะครับ
เรื่องข้าวพวกปีใจกับวันนี้
ก็บอกตัวแดงก็เคยชนมาแล้วผ่านกันเคยแพ้สักครั้งแล้วนะครับ ครับว่าที่ติดคูแล้วก็จะมีการลงนามในสัญญากันไว้นะครับ อีกคู่นึงนะครับที่กำลังจะประกอบคู่กันอยู่นะครับได้หรือไม่ได้ติดหรือไม่ติดอีกสักครู่นะครับ ครับ ยังเปรียบยังเคียงกันอยู่เลยนะครับ อีกสักครู่กับอีกสักครู่ แยกย้ายนะครับคู่นี้แยกย้าย เราไปเลยคู่แล้วนะครับ
เร็วของนั้น
นี่คือบรรยากาศสดๆที่เราบันทึกไว้นะครับ
แหลกก้อนกับแหลกก้อน
ถ้าเหยียบกับตีนอะไรดิ เออผมว่า เออเหยียบตีนนะวะ เอออะไร
ครับยังเรียบเรียบเรียบ
เดี๋ยวกำเอวกำเอว
ยังเรียบเรียบเคียงเคียงกันอยู่นะครับนี่มันชุดดินใช่
ไม่เคยทุกทีเลย
ครับท่านกำลังอยู่ใน บรรยากาศของการเปรียบวัวห้าคูวัวครับ เพื่อที่จะทำการชนในวันที่10 11 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ
นะครับปิดนะครับเลกัน ปรึกษาหารือกันเลย
ยังไม่ติดกันที่นะครับยังไม่ติดกันที่ คู่นี้ก็กำลังเปรียบกันอยู่นะครับ
ปิดหน้า
ได้จัดเลยปะ นี่ไหนวะจัดนี่ไหนวะเด้ง เออ
อะไรครับ ไอ้ก็ไม่เอาเลยเนี้ยไม่ครับ
ติดหรือไม่ติดสักเดียวรู้นะครับการเปรียบวัวก็ต้องแลกกันอย่างพิธีพิท่านกับไม่ว่ากัน ครับก็ตัวนี้อีกตัวครับที่มารอการเปรียบการเคียงกันอยู่
เอาสัญญาเอาตั้งเก็บตัวรถ
ติดนะครับคนนี้ติด
เอาครับ ใจบัวยัย
ติดนะครับคนนี้ติด
แดง เป็นพลังใจ จาน ครับ
ครับ
แต่ครับ น่าจะยกคำแรกทางท่านก็ตอดกระว่าไปที่ละตัวนึง
จะลงในจุนกันนะครับ
คู่นี้ติดหรือไม่ติดอีกสักครู่มีคำตอบนะครับ ครับก็ บรรยากาศการเปรียบวัวของสนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับ ช่วงนี้ก็ติดกันมั่งเลยนะครับ
อาจารย์ให้ผมขอตัวตัดก่อน
นี่มองเห็นไกลๆนะครับ ติดหรือไม่ติดสักเดียวมีคำตอบนะครับ สดจากสนามกีฬาชนโคทุ่งโพสเตเดียมนะครับ ครับเคียงคู่นี้เรามาแลกลาวติดไม่ติด ขั้นตอนก็การ วัดเข้านะครับเพื่อให้มันลงตัวกัน ครับคู่นี้ทราบว่าเคียงกัน2 เดือนแล้วครับ หมายถึงว่า กลางนี้กลางที่3เลยนะ ก็ ตกลงกันว่า ตัวยอดยามไปข้อตัวยอดแขบก็ไปข้อครับ ถ้ายอดเท้ามันไม่เท่า ครับเรามาแลกคู่นี้ติดไม่ติดนะครับ อีกสักครู่มีคำตอบแล้วครับ วัวค่อนข้างจะบางตาไปนิดนึงครับแต่ก็ วัวประเภทราคาก็มากันมากพอสมควรเดี๋ยวเพียงแต่จะเคียงติดหรือไม่ติดตามเอง เกียรติชะเมานะครับ ครับ อีกหนึ่งคู่นะครับกำลังแล่ๆกันอยู่ ไอ้ไล่นกขั้นตูมตูมตูมเลยครับ ครับก็ยังอยู่ใน ขั้นตอนของการแล่ใจกันอยู่ป่ะนะครับนะ <laughs> แล่ใจจะได้วะ ครับก็ไม่ติดนะครับคู่นี้ไม่ติดแยกติดกับติดกับติดเซ็นสัญญาเลย <laughs> นึกว่าไม่ติดนะก็เซ็นสัญญาอยู่ ครับกำลังเข้มข้นนะครับที่ติดก็ติดกันไปที่ติดเสร็จแล้วก็กลับบ้านก่อน ยังแลกันอยู่เลยนะครับอย่างที่บอกว่าเคียงกันตั้งแต่บ่ายโมงตั้งแต่เที่ยงจนถึงนู้นครับ4 โมง 5 โมงใช้เวลา3-4 ชั่วโมงนะครับ ลบรมก่อน <laughs> ลบรม คือกลับเข้าสู่ที่รมก่อนกับ มันร้อนกับมันร้อน นี่กับบรรยากาศนะครับเดินไปเดินมาหาลักห้าตีว่าง ห้าตีตัวเปรียบมันลงตัวกันนะครับ แต่ละขู่กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างจะอยากเส้นขึ้นนี่นะครับ ครับคู่นี้นะครับคู่นี้ก็ เริ่มเคียงกันอีกครั้งนะครับ ได้ไม่ได้เรามาลุ้นกันแล้วเลยครับ ตอนนี้หน้าประตูนะครับเรียกสัญญาอยู่นะครับหน้าประตูเรียกสัญญา
คณะเดียวคณะที่ไม่รู้กี่กระบาดเลย
ครับตอนนี้กำลังลำเลียงวัวจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในนะครับเพื่อ มาเปรียบกันข้างในจะได้แลกกันนายหายครับ ครับการเคียงวัวในช่วงบ่ายก็เข้มข้นขึ้นมาอีกทีนะครับตอนนี้ว่า ไล่ๆตัวการลำเลียงก็มาอยู่ในนี้ก็มาอยู่ ในชั้นชนนะครับชั้นสังเวียนชนครับ ยังพิจารณากันอยู่นะครับคู่นี้ยังพิจารณากันอยู่ ติดหรือไม่ติดสักเดียวมีคำตอบนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับช่วงบ่ายนะครับ ก็ยังมี ยังเปรียบกันอยู่เลยนะครับ คู่นี้
น้องน้องครับมาแก้เมื่อที่น้องป้าวะ
ครับยังเข้มข้นยังเข้มข้นยังดูเดือดดูดันนะครับการเปรียบกันนะครับ เรามาเลยขู่กันครับเปรียบได้ไม่ได้ติดไม่ติดครับ ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างจะร่มแล้วครับลมพัดน้อยๆเย็นสบายสบายนะครับไม่มีปัญหาไม่อยู่ว่ารักเรื่องแดดร้อนเลย ท่านอยู่กับบรรยากาศการเปรียบวัวการเคียงวัวของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพสเตเดียมนะครับ สนับสนุนสิ่งดีๆโดยน้ำดื่ม F1 นะครับทุก1 ขวด บริจาคการกุศล1 บาทนะครับ ครับตอนนี้ว่ากันหน้าแน่นแน่นหน้าเลยนะครับ เพียงจะได้ทักกี่ขู่ได้ทักกี่ตัวทักเดียวเรารอควังพ้นนะครับ สนามกีฬาชนโคเข้าปรีดีอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ศึกใหญ่ เฮินลาน ชิงเงินชิงทอง ทำการชนวันที่23และ24มกราคม2562มีวัวในรายการ18คู่ คู่ที่น่าสนใจคือนินเพชรตาปีก้องเจจุ๋มเวียงสะ ชนกัน1,200,000 บาทกับโคแดงงามอุดมทรัพย์ หรือแดงลูกรักยอดกตัญญูของนายปีซ่านจากจังหวัดกระบี่
ก็คือนั่นนะคือ
อีกคู่ โคโนดเนื้อปตพีทวีทรัพย์ เรื่อยพุทธาก้องนายโนงบอนำรอนกันตัง ชน2,200,000 บาทกับโคนินามประยักโดมทอง คว้าชนะรับเสื้อสามาและสร้อยคอทองคำนักซ่องสลึงจากคุณชาคริตรองสวัสดิ์ นายกสมาคมกีฬาชนโคไทย แห่งประเทศไทย อีกคู่ที่อยู่ในความสนใจชนกัน1,40,000 บาทระว่างโคดุกดางามเพชรคีรียอดมีชัยเรื่อยสุดล่อ ขายโคยอดมีชัยบานกวนโตน ชน1,40,000 บาทกับโคแดงงามเพชรลุงโรด เรื่อยแดงทายาทไอยักษ์ของนายวิโรธถุงทรง คู่นี้คว้าชนะรับเสื้อสามารถพร้อมโดยซ้อคอทองคำซ่องสลึง
ไอ้นี่ดูเราหนาไม่ต้องนะพ่อไม่ต้อง
อีกคู่นะครับที่อยู่ในความสนใจนะครับชนกัน420,000 บาท โคโนดลังข้าวเกียรตินำโชคเรื่อยเบสิก จากขายโคธนากรเกียรตินำโชค ชนกับดุกดางามลูกปัดเรื่อยแดงหน่อย ข้องในแดงหน้ากำตวด หัวดังหัวดีมีมากมายกับ18ขู่สนามกีฬาชนโคก็ปีดีอำเภอทุ่งสง ติดตามชมติดตามแลกันได้นะครับ ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีก็ท่านเน้นอยู่กันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่แหละจะดีทุกตัวท่านตัดสินใจกันเอาเองว่าตัวไหนจะดีว่าเท่านั้น ครับ ก็อย่าลืมนะครับ23 24มกรา ครับ ไหนว่าใจเราได้ยังบอกไม่ถูกเลยว่าตัวไหนอยู่ตัวไหนไปก็ต้องไปแลกกันเอาเองนะครับเชิญครับ นี่คือบรรยากาศสดๆของการเปรียบวัวเคียงวัวสนามกีฬาชนโค ทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับก็ติดตามแลกันได้นะครับมีพ่ออาจารย์เดิมนะครับก็ติดกอบสังเวียน บรรยายใต้ผาไม่ตันได้แลกันสดๆนะครับ ครับก็ยังตกลงกันนะครับ ระว่างตกลงกัน หน้าแน่นแน่นหน้านะครับเปรียบวัวครับ
เที่ยงก็ไม่ไปใหญ่กว่านั้นบัง
ครับอยู่ระหว่างการเปรียบกันเคียงกันอยู่นะครับ
เล่นงาน
ครับยังไม่เสร็จนะครับยังเปรียบยังเคียงกันอยู่เลย คนเริ่มมาพอดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่เดินมาแล้ว คนกำลังจะตกเลยครับคนกำลังจะตกแล้ว ครับคนกำลังลงนะครับคนกำลังลง ข้างนอกก็มีวัวอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ